จรวันที่ 1 กันยา ปีนึงเขาออกสลากสิสัญจรประมาณสามเทื่อ เกือบสามเทื่อ เกือบสี่เทื่อนะครับ
เนาะ อืม
วันที่ 1 กันยาสัญจรแน่นอน
เนี่ย
เตรียมรับมือไว้ดีๆรถ
พ่อคือฮู้ซั่นน่ะ
อ๋อ มันมีแต่ตารางอยู่ครับ
โอ้ มีตารางเนาะพ่อ
ครับ มีโปรแกรมคือโปรแกรมฟุตบอลนี่แหละ
เออ
ครับ
โอ้ย พ่อไปหยังเชียงใหม่น่ะ พ่อไปหยังค่ะ
อ๋อ พอดีเด็กน้อยมันทะเลาะกัน เด็กน้อยเป็นนับถือตั้งแต่สมัยเป็นทหารพู้นล่ะครับ มาที่นี่ทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละ ถืกหวยแหละครับ แต่ว่าแบ่งเงินบ่ลงตัว
เอ้า ถืกเลขหยังค่ะ
ไปเคลียร์ให้
ถืกเลขหยัง
ถืกรางวัลที่ 1 ครับผม
ป๊าด คือเว้าไปเดี๋ยวหนูขนคิงลุกแท้
ใบเดียวเท่านั้นล่ะ
ถืกรางวัลที่ 1 บ่พ่อ
แม่นครับ
ลูกหลานบ่ค่ะ
ถืกใบเดียว มันก็เลย มันได้แบ่งกันยาก มันเงินมันน้อย บ่แม่นเงินหลาย เห็นตั้งแต่ในข่าวผู้อื่นถืกคนละ 30 ล้าน 12 ล้าน อันนี้ถืกใบเดียวไหมครับ
โอ้ย ให้หนูถามดู อย่าว่าหน่อยเถาะพ่อ
ครับ
ให้หนูถามแหน่ อย่าว่าหน่อยเถาะ ใบหนึ่งมันจักล้าน
6 ล้านบาท
เออ เป็นหยังค่อยสิเคลียร์กันบ่ลง เป็นเพื่อนกัน หรือเป็นแฟนกัน หรือเป็นหยังกันค่ะ
เป็นพี่กับน้องกันนี่แหละครับ
โอ้ย ซื้อนำกันบ่ค่ะพ่อ
เป็นผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็ว่าเลขเอามาจากผม ผู้หนึ่งก็ว่าเอามาจากผมคือกันจังซี้นะ ผมเลยว่า ผมให้เลขวิ่งแค่สี่โต ข้างบนก็ 4 กับ 9 ข้างล่างก็ 3 กับ 5 เท่านั้น
ค่ะ
รางวัลที่ 1 มาจากไส
ค่ะ
บัดทีนี้เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเป็นเลขสองตัวจั่งใดบ่รู้จักดอก เขาเจ้าดอกว่า เขาเจ้าก็เลยไปซื้อลิซ่าได้ บุมันฝุ่นล้นทับ ก็เลยพากัน ตอนแรกก็ผู้หนึ่งออกหลาย ผู้หนึ่งออกน้อยเนี่ยนะครับ
โอ้ <laughs> ก็เลยว่าผู้ออกหลายก็อยากได้หลายจังซี้บ่ค่ะพ่อ
แม่นครับ
โอ้ย เพิ่นเฮ็ดบุญอีหยังมา
ก็เลยขึ้นไปแบ่งให้
ค่ะ เอาพ่อนี่บ่ไปแบ่งให้เพิ่นน่ะค่ะ
แม่นครับ
เอาแล้วเพิ่นยอมบ่ค่ะ เพิ่นยอมบ่
ยอมครับ แต่ผมไปแบ่ง
เอา
เพราะว่าตอนสมัยขึ้นไปทำงานอยู่ภาคเหนือ แต่ก่อนเขาเจ้าบ่มีหยังอะนะ
ค่ะ
ครอบครัวคล้ายๆ ว่าบ่มีอันจะกิน บ่มีไฮ่มีนาจั่งซี้นะ
ค่ะ
บัดนี้ผมก็เลยไปเห็น กันย้อนไป เจ้านายเพิ่นสั่งเนาะ ไปพบปะชาวบ้านซี้เนาะ
ค่ะ
ก็เลยไปเห็นการเป็นอยู่ ไป เอาผมก็บ่มีฮ่มจั่งซี้นะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยขอ รับบริจาคเนี่ยนะครับ ก็ได้ไปช่วยเหลือ
ค่ะ
ก็เลยพอมีสมัครพรรคพวกก็เลยเฉลี่ยเงินเฉลี่ยทองกันออกเฮ็ดบ้านให้จั่งซี้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีอยู่ ก็เลยพากัน ตอนนั้นพากัน ตอนนั้นมันก็ที่ดินบ่แพงเนาะ
ค่ะ
เงิน 4-5 พันก็ซื้อที่ดินได้แล้ว แต่ก่อนก็พากันเก็บเงินคนละเล็กละน้อย คนละ 100 200 ก็ไปซื้อที่ดิน
ค่ะ
ที่ไฮ่นี่แหละ พอได้เฮ็ดกินนะ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละครับ คร่าวๆ
ค่ะ เอา แสดงว่าพ่อ เอา
ครับ
ขอโทษค่ะ แสดงว่าพ่อเป็นทหารบ่คะนี่
ครับผม ผมเป็นข้าราชการเก่า ผมก็นั่นแหละ กระโดดแล้ว ตอนนี้บ่ได้ ตอนนี้อยู่นอกประจำการ
ข้าราชการเก่า ข้าราชการเก่า คือเป็นทหาร เป็นครู เป็นตำรวจ เป็นหยังคะ ขอโทษค่ะ
เป็นทหารนะครับเป็นทหาร
โอ้
บ่แม่นเป็นครู
อ๋อ เป็นทหารเนาะ
ทหารบ่แม่นตำรวจ
ค่ะ
เป็นทหารแบบออกทำงานตามชายแดนนะครับ แต่ก่อนมันเป็น มันคือแต่สมัยซุมื้อ ซุมื้อเจริญเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนมันก็เป็นสมัยบ้านป่าอยู่ ความเจริญก็บ่ทันมี ไฟฟ้าก็บ่ทันได้มี
ค่ะ
ครับ มันยังเป็นยุคน้ำมันก๊าซ
โอ้ ใช้ตะเกียงเนาะค่ะ
ครับผม ใช้ตะเกียง ใช้ขี้ตกนี่แหละ
ค่ะ
ขี้ตกอัน ซอยขี้ซี่แล้วก็ ครับ ประมาณนั้นแหละ
ไปซอยชาวบ้านจั่งซี้บ่ค่ะพ่อ
ครับ แม่นครับ
แสดงว่าคุณพ่อนี่เป็นข้าราชการบำนาญบ่คะ
แม่นครับผม
เอ้า คือว่าเฮ็ดงานอยู่โรงพิมพ์ซั่นนะค่ะ
อ๋อ มันมีอยู่ปีหนึ่ง ทางอันหน่วยงานช่วย นั่นแหละครับ ต้นสังกัดนะว่ามันกด เขาเจ้ามี มันมีอยู่ปีหนึ่ง ผมก็จำบ่ได้ปีใด มันก็โดนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าบอกว่า ขอเกษียณก่อนอายุแหม
ค่ะ เออร์ลี่เนาะค่ะ
ก่อนเกษียณก่อนอายุ
ค่ะ
ราชการจั่งซี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้ามีโครงการจั่งใดดอก โตมันก็สิลดกำลังนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ก็เลยเสนอชื่อเข้าไป ก็เลยได้รับการอนุมัติ ก็เลยได้ออกมาเฮ็ดงานล่ะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าสมัยนั้นมันก็เงินเดือนมันน้อยเนาะ
ค่ะ
มันเปรียบเทียบซุมื้อนี้มันก็
หลายโพด
ใช้ค่าน้ำค่าไฟดอก เงินบำนาญก็ได้
<laughs> พ่อก็เว้าคือคักเนาะ โอ้ย หนูก็เลยว่า โอ้ย หนูมาเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่งานอยู่โรงพิมพ์ หนูก็ว่าอยู่ โอ้ย ตาย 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 เสียหมดเลย
นั่นแหละครับ
<laughs> แต่คุณพ่อก็ว่าจั่งซั้นเนาะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
แม่นครับ ที่มันหันเหก็เลยว่า เอ้อ อันนี้คืออยู่ต่อไปก็สิเงินเดือนมันก็น้อยๆ มีครอบครัว มีลูกมีเต้าจั่งซี้นะครับ มันก็บ่พออยากพอกินนะ ย้านบ่ได้ส่งลูกเรียนหนังสือจั่งซี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะสายตาหลวงมาซอยมันก็ลูกเรียนฟรีอย่างเงี้ยนะ มันก็สิบ่ได้ลง ลูกก็สิบ่ได้เรียนโรงเรียนดีๆ จั่งซี้นะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นคร่าวๆ
เอ้า <laughs> โอ้ย หนูก็เว้าเต็มปากเต็มคอว่าคุณพ่อทำงานอยู่โรงพิมพ์เสยเลยแหม อุ้ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณพ่อ <laughs> เอา ก็
ครับ
คุณพ่อว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ
ครับ
<laughs> โอ้ย จะมันเนาะ ให้หนูเว้าคักๆ โพดเว้ยเนาะ
ครับ
เว้าคักเว้าแน่ว่าทำงานอยู่โรงพิมพ์แล้วว่าซั่น โอ้ย หนูก็ยังว่า
ก็บ่ผิดดอกครับ ก็ถึงแล้วล่ะ เฮ็ดว่าเฮ็ดงานโรงพิมพ์ก็ได้ ก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็สิใช้ชีวิตกับมาอยู่กับโรงพิมพ์ละโดนๆ ถ้าชีวิตทหารก็บ่โดน อายุราชทหารก็บ่โดน เพราะว่ามันบ่ได้เกษียณโดยอายุ 60 นะครับ
ค่ะ
ครับ เกษียณก่อนอายุ
ค่ะ
ครับ เพราะว่ามันมีอยู่ โอ๊ย คันสิเล่าไปมันก็หลายเนาะครับ
ค่ะ หลายตัวหลายแท้ดิ แต่ส่ำนี้หนูก็งงนำแล้วตอนนี้
อ๋อ บ่ต้องงงดอกครับ
ค่ะ
คันผู้เพิ่นเป็นทหารเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็จั่งว่า เอ้า มื้อนั้นเอฟซีหนูก็ตามเนาะ ถามว่าแหม มาแล้วไป ตั้งโทรมา หนูก็บ่มีความสิเว้า หนูก็เลยไลน์ไปหาคุณพ่อเนาะ คุณพ่อก็ว่า โอ้ย เงียบแหม หนูเห็นเงียบผิดปกติเลย หนูว่าเป็นจั่งใด
อ๋อ เนาะ ที่เงียบไป คือผมเงียบนี่หมายถึงว่างงว่าไอ้ตัวเลขมันไปออกช่องแล้ว มันคือสลับบนสลับล่างจั่งซี้นะ
<laughs> มันออกได้หมดแหละพ่อ
หลักก็เลยว่า เออ มันเป็นไปได้ไง มันก็เป็นไปแล้วเนาะ มันเป็นไป
ค่ะ มันก็เข้าเด้อพ่อ
บัดทีนี้ก็เลยว่า ก็เลยมาทบทวนในสูตรนะว่า บ่อยากให้มันเพี้ยนนะครับ คือว่า
ค่ะ
คือว่าตัวเองเล่นเองสินะ
ค่ะ
ครับ คือว่าบ่คือนั่นบอกว่าถ้าผู้ใดถืก หรือว่าผู้ใดนั้นบ่ต้องนั่น หรือว่าตัวเลขเขาออกมาให้นี่ เป็นอยู่โรงงานจริงๆ ก็บ่ต้องเอาเงินมาให้ผมสินะครับ เอาเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว หรือเอาไปทำบุญหม่องใดก็ได้สินะ ประมาณนี้ครับ
จ้า บัดทีนี้งวดนี้พ่อคำนวณแล้วเรียบร้อยแม่นบ่คะ
เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เล่นไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย คือว่าบ่สบาย <laughs> คือว่าป่วย โอ้ย หนูก็ตกใจ โอ้ย เป็นอิหยังเนาะ ซั่นนี่
มันแพ้อากาศ
ค่ะ
เป็นไปแล้วไปเจออากาศภาคเหนือก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ทางกรุงเทพฯมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เป็นไปฝนก็เป็นเย็นๆ ละอองฝนแน่
ค่ะ
จามจิ้วๆ แล้วก็
ค่ะ
เป็นไข้ธรรมดานี่แหละครับ
ค่ะ หนูว่ามันไปติดโควิด
ไป บ่ครับ บ่ได้ติดโควิด ก็ลงมามันก็ติดอากาศ แพ้อากาศ กับบวกกับ ค่ะ พักผ่อนหน่อยแน่สินะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ มาที่นี่ ก็เลยบ่ค่อยสบาย
ค่ะ บัดนี้คำนวณแล้ว วิ่งหยังค่ะพ่อ บน
ข้างบนวิ่ง 1 กับ 3
1 กับ 3 เนาะค่ะ 1
ครับผม 1 กับ 3
1 กับ 3 บนนี่หนักตัวใดค่ะ
บนนี่หนัก 3 ครับ
โอ้ ไปที่ 3 เนาะพ่อ
แม่น
คือฟัน 3 เนาะค่ะ
ครับผม ฟัน 3 รอง 1
ค่ะ บาดที่นี่ล่างล่ะค่ะพ่อ
ล่างนี่วิ่ง 6 กับ 9 ครับผม
6 กับ 9 ฟันที่
9 ครับผม
ฟันที่ 9 เนาะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้จับคู่ล่ะค่ะพ่อ
จับคู่นี่ ผมจับคู่ไว้ให้คู่เดียวอยู่ข้างบน คันจับคู่ไว้ให้คู่เดียวเลย บ่ต้องกลับเลยครับ
ค่ะ
จับคู่ไว้ให้คู่เดียวก็คือเลข 18
เอ้า บนวิ่ง 1 กับ 3
ครับ
เด่นไปที่ 3 ครับ รอง 1 แต่ว่า
ครับ ผมคาดว่า
คือจับคู่คู่เดียวเป็น 18 พ่อ
ครับ ผมคิดว่ามันจะเป็น 318 กันนะครับ
โอ้ เป็นสามตัวอย่างนี้แหละพ่อ แม่นบ่
ครับผม ก็คืองวดเมื่อกี้ผมจับคู่ไว้ที่ 904 กับ 903 นะครับ
แม่นค่ะ
ครับ
อันนี้คือเอาเม็ดเดียวเลยบ่ค่ะ
อันนี้เม็ดเดียวเลยครับ 18
โต๊ดบ่พ่อ คันสามตัว
คันสามตัวก็คือตรงๆ เลยครับ บ่ต้องหกกลับ บ่ต้องโต๊ดต้อง <laughs> ผมเอาแบบแท็กซี่เราได้ผม คือคันถืกก็คือถืกเลยนะ
พ่อคือเว้าให้หนู <laughs> ว่างั้นหนู โอ้ย หัวหนูหัวสัก แต่ว่าก็ยังภูมิใจ แม้ว่ามันเล่นเลขตัวเดียวเนาะ
ครับผม
เอ้า บาดนี้คือกลางเดือนแท้เนาะ บาดนี้เนาะ
ครับ
ตัวเดียวไม่ต้องกลับบ่พ่อ
ครับผม
ข้างล่างบ่จับบ่ค่ะ
จับคือกันครับ
ข้างล่างตัวใดค่ะพ่อ
ข้างล่างผมฟันไว้ที่ 62 กับ 92
62 กับ 92 เนาะ
ครับผม
62 กับ 92 มาที่นี่หนักตัวใดค่ะพ่อ
หนัก 62
62 เนาะ ตัวหนักเนาะค่ะ
ครับผม
คือว่าเป็นตาดีใจแท้เนาะ
อันนี้ก็บ่ต้องกลับคือกันครับ
ก็บ่กลับบ่พ่อ พ่อมั่นใจปานใดคะพ่อ
ครับ ผมบ่กลับเลย
พ่อมั่นใจ ฮะ <laughs> พ่อมั่นใจหลายปานใดหนู
ผมบ่ฮู้ว่าผู้ใด เอฟซีจะยินดี แต่ว่าผมอาจสิมั่นใจของผมละ แต่ว่าความมั่นใจของผมมันประสบผลสำเร็จ แต่ว่าผม เอาง่ายๆ ผมบอกได้ว่า ตัวนี้ผมใส่ ผมซื้อไปแล้ว 20,000 บาท
ตัว 62 นี่บ่ค่ะ
แม่นครับ
หางเดียวไม่ต้องกลับเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แล้วก็ข้างบนก็ 18 บ่ต้องกลับอีกบ่พ่อ
ครับ ลอตเตอรี่ผมบอกว่าเป็นมัดเลยครับ
บุ้ย คือว่ามันจะดีใจ โอ้ย <laughs> โอ้ย คือวางสั้นบาดนี้
ผมออกมาฟาดเมื่อเช้าลอตเตอรี่ผมมาสองมัด มัดหนึ่งมันถึงมี 100 ใบ
ค่ะ
ผมได้ลอตเตอรี่มาแล้ว 200 มื้ออื่นสั่งไว้อยู่ 100 หนึ่งเขาเจ้าจะมาให้ได้บ่บุ
เอาอีหยังพ่อคือว่าขนาดนั้นบาดนี้
เอาลอตเตอรี่ 62 เหรอครับ
ข้างล่างนี่บ่พ่อ
แม่นครับ
เอาแล้วพ่อฟันหยังข้างล่างนี่ พ่อฟันหยังค่ะ
ผมว่าผมเลขวิ่งที่ผมโตนะ ผมเป็นหลักเก้า แต่ว่าผม มันมักเป็น มันที่เป็นของผมมันมักเป็นจังซี่ คันเฮาไปเน้นโตที่วิ่งหลายๆ มันสิมาออกตัวรอง <laughs> ประมาณนี้นะครับ
โอ้ เป็นแบบนี้นี่เอง
ครับ นั่นแหละ
โอ้ย คือว่าเป็นแต่หนูอ่างแท้บัดนี้
ผมก็เลยสั่งลอตเตอรี่เป็น รู้สึกว่างวดนี้คิดว่าฝันดีนะครับ
โอ้ ฝันแล้วบ่ค่ะพ่อ
ผมฝันแล้ว ฝันว่าเขาเจ้าเอาทองคำกับเด็กน้อยมาให้ เขาเจ้าให้เรียกเอา เขาเจ้าให้เรียกเอาระหว่างทองคำ เขาเจ้าคันเอาเด็กน้อยก็เอาเด็กน้อย คันเอาทองคำก็เอาทองคำซี้นะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเรียกเอาทองคำ ผมบ่ได้เรียกเอาเด็กน้อย คันเรียกเอาเด็กน้อยนี่ มันสิบ่ได้เงิน ประมาณนี้ล่ะ คิดว่าในความฝันน่ะนะ
ค่ะ
แต่เลย ถ้าเรียกถืกจั่งสิได้ ว่าซั่นว่า
ค่ะ
มันเป็นห่อผ้ามา เขาเจ้าว่า อันหนึ่งมันสิเป็น เขาเจ้าบ่ฮู้เด้ครับ ตอนแรกๆ ในความฝันบ่ฮู้ว่าอันห่อใดเป็นเด็กน้อย ห่อใดเป็นทองคำเด้
ค่ะ
คันเรียกถืกจั่งสิได้ คันเรียกบ่ถืกก็บ่ได้ ก็เลยเรียกถืก ก็เลยเรียกถืกทองคำ
อ๋อ มีห่อผ้าสองห่อจั่งซี้บ่พ่อ
แม่นครับ
บัดเลือกเอา พันเลือกได้ทองคำซี้บ่ค่ะ
แม่น เป็นเด็กน้อยสองคนอยู่ในห่อผ้า บาดนี้เด็กน้อยสองคนก็เลยว่าเรียกถืกแล้วละ ถ้าเรียกอันโตเขาอันจั่งสิเรียกบ่ถืก เขาว่าจั่งซี้
อ๋อ
แต่นี่คือความฝันสั้น
ๆ ค่ะ พ่อ งวดนี้หนูก็สิเอานำพ่ออีกเด้นี่
ก็ลองเบิ่งครับ จะไปลองหลาย แต่ว่าผมก็เอาเงินที่ได้มางวดเมื่อกี้นี่ล่ะ ที่มันเศษอะ แล้วมาซื้อ
มันกะเนาะ คนเฮามันกะ
ที่ผมวิ่งเก้าไว้ ส่วนที่เสียไปก็ติดลบอยู่เล็กน้อย ก็บ่ติดลบบ่หลาย
ค่ะ
ครับ
บัดนี้เลขพิเศษเฮาล่ะพ่อ แต่ว่าคนเล่นนำพ่อหลายดิ คนตามหลายมากเลย
แต่ว่าอยู่ผมเฮ็ดงานก็เกือบเครื่องโรงงานพู้นแหล้ว
<laughs> งวดว่าหั้นเนาะ <laughs> งวดว่าหั้น โอ้ย หนูคิดว่า โอ้ย หนูอยากเฮ็ดบุญหาลูกหาหลาน หาพ่อหาแม่แหม
แต่ว่างวดนี้เลขพิเศษมันก็มาแล้วแหละ แต่ว่าผมหากบ่เอา
เอ้า เว้าให้หนูฟังแหน่ค่ะพ่อ
คือคันเว้าไปแล้วมันออกอากาศเนาะ มันก็สิแบบว่าไง มันถ้าเกิดว่าเอฟซีเพิ่นไปแทงมันบ่ถืก คืองวดเมื่อกี้มันก็ได้เสียเงินเนาะ
เอ้า เพิ่นบ่ว่าเด้พ่อ เอาจั่งซี้ซะ
แม่นบ่
เอาเป็น บอกโลดว่าเลขพิเศษก็ได้ บอกโลดพ่อ
อ๋อ เลขพิเศษก็บอกอยู่บ่
บอกโลดพ่อ บางเทื่อมันตรงกันกับของพ่อบ่ค่ะ
อ๋อ บ่ตรงครับ มันไปคนละหม่องเลย แต่ว่ามันสิตรง แต่มันเลขข้างล่างมันตรงอยู่ตัวหนึ่ง เลขข้างล่าง มันบ่แม่นตรงเลขสองตัว แต่มันตรงเลขวิ่ง
เลขวิ่งบ่ค่ะ
แม่นครับ เขาเจ้าให้เป็นเลขสองตัวมาจั่งซี้นะ
เอ้า
แล้วข้างบนเขาเจ้าก็ให้สามตัวมาจั่งซี้
ค่ะ เอ้า บัดนี้เพิ่นคือให้มาแต่ไวแท้ค่ะพ่อ
ก็นั่นล่ะครับ ผมก็เลยผิดสังเกต มันเป็น คือปกติแล้วเขาเจ้าบ่เคยให้มาไวขนาดนี้นะ
ค่ะ
มันก็เลยบ่เอา ถ้าเทื่อว่ามื้อใกล้ๆ มื้อสมมุติว่ามื้ออื่นมันออก หวยออกเนาะ
ค่ะ
เขาเจ้าปกติเขาเจ้าสิให้มาหลังหวยออกมื้อเดียว
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มันมาก่อน ผมก็เลยบ่ทันเอา ก็เลยบ่ทันเอาหรอกครับ ให้ฟรีก็บ่ทันอยากได้หรอกครับ ผมว่า
อ๋อ ก็ต้องไป ถ้าไปเบิ่งมื้อนั้นแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อส่งในไลน์มาให้หนูเบิ่งแหน่เด้อค่ะ คันบ่อยากออกอากาศก็
ครับผม
ค่ะ
ครับ คันมักจั่งค่อยซื้อ คันบ่มักก็บ่ต้องซื้อ
ซื้อคือเก่าล่ะพ่อ หางเทื่อมักว่าซั่นก็บ่ได้คือเก่า
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เลขเขาเจ้าให้มา มันก็สิมีเลขที่ผมวิ่งไป เลข มันสิมีอยู่หั้นตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ข้างบนจะมีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวหนูสิเอามาเสี่ยงเบิ่ง หนูสิเอามาเสี่ยงว่าสิเห็นบ่
ข้างล่างตัวหนึ่ง แล้วผมสิส่งไลน์ไปเบิ่งหลังจากวางสายเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นไดหั่น อันที่ว่าบ่สบายนะพ่อ ดีขึ้นหลายแล้วบ่ หรือจั่งใดค่ะ
ครับ ผมเป็นปกติแล้วครับ
โอ้ ค่ะ โอ้ย หั่นพ่อเว้าให้ฟังว่าอยู่บนเครื่องบินหนู โอ้ย หนูสะดุ้งเลย ว้าย หนูบอก มันจักสิว่าจั่งใดเนาะ หนูบ่ฮู้จักว่าคือเงียบแท้ซั่นเด้ หนูก็เลย อ้าว แล้วพ่อนี่เฮ็ดจั่งใดคือเงียบแท้ซั่นเด้ หนูว่าน่ะ วันนี้ก็ไป อ๋อ บอกว่าอยู่บนเครื่องบิน โอ้ย
แต่ผมนั่งอยู่ส่วนหางมันนะครับ ไอ้ส่วน ค่ะ พวกอยู่ส่วนท้องเขาก็มันไอ้แต่พวกกัน พวกเงินหลายๆ เนาะ ค่ะ พวกเขาเจ้าเงินหลาย
บ่แม่นดอกพ่อ
มันก็
บ่เกี่ยว
แม่นบ่
หนูก็ขึ้นคือกัน ก็แล้วแต่เขาสิจัดให้เฮาดอก
เออ อ๋อ ผมก็บ่ฮู้ดอก ไอ้เป็น มันเสียงอันนั้นมันดังโพด เสียงพัดลมมัน
แม่น อือดือๆ หนูเคยนั่งหางเทื่อหนึ่งคือกัน มาแต่นนท์เฮาพุ้นล่ะ มาแต่จังหวัดนนท์มาอุดรนี่ล่ะ โอ้ย หูอื้อ มันแล้วแต่เฮาจอง แล้วแต่เขาสิจัดให้เฮาเนาะพ่อเนาะ
อ๋อ ก็อยากสิแม่นจั่งซั้นครับ ผมก็ว่า
ค่ะ <laughs> บ่เกี่ยวดอก โอ้โห พ่อจะบอก สิบอกว่าเงินน้อย คันหนูนี่สิคืออยู่ดอก
ผมก็ค่านั่นก็เด็กน้อยพวกนั้นละออกให้
<laughs> ซุมถืกรางวัลที่ 1 นี่บ่
แม่น ทั้งไปทั้งกลับล่ะ
โอ้ยเนาะ เว้าเพิ่นสร้างบุญไว้เด้เนาะ ฮอดบุญเพิ่นแล้วเพิ่นเลยได้รับ
ก็สิทำนองนั้นล่ะครับ
แม่น
จากที่ผมก็จะบอกว่านี่บ่ครับ เขาเจ้าบอกว่าบ่ให้ท้อ ต่อให้จนขนาดใดบ่ให้ท้อ ให้สู้ ให้สู้ ให้แบบบ่ต้องอยู่ซื่อๆ นะครับ ผมก็ต้องคอยวาสนาอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าขนาดเขาเจ้าบ่มีหยังจักอย่างเนาะ เขาเจ้าก็
โอ้ย ถึงบุญเพิ่นพ่อ
ครับ บุญไผบุญมัน
จ้า หนูนี่บ่ทันได้บุญปานนั้นอยู่ หนูน่ะบ่ทันถืกเลขหลายๆ จักเทื่อดิ แต่ว่าคันเมื่อยๆ ได้เหงื่อออกนี่ก็พอได้ใช้แหมค่ะพ่อ
แต่ว่าปี 67 นี่ ผมนี่ก็บ่ค่อยนั่นปานใด แต่ว่าปีผ่านมารู้สึกว่าบุญสิเข้าข้างอยู่ ปีนี้บุญบ่ทันเข้าข้างปานใด
จ้ะ มันก็เป็นพักเนาะพ่อเนาะ เป็นช่วงๆ ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงของชีวิตของแต่ละช่วงเนาะ มันเป็น
ปีที่แล้วนี่ ปี 66 นี่ เขาเจ้าบอกว่าผมเป็นผีปอบไปเด้ ถืกดูหลาย
ค่ะ แต่ว่าปี 67 นี่บ่ค่อยโอเคบ่พ่อ
ปีหนึ่งมี 24 งวดแล้ว
ค่ะ
อันนี้ถือก็เกินครึ่งหนึ่งพุ้นล่ะ
ค่ะ เอ้า บัดนี้ก็ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ได้เวลาแล้วเนาะ ก็รบกวนพ่อหลายเติบแล้วเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกถ้วนหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ตัวเลขพิเศษ รออีก ใกล้ๆ มันออกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ ที่ให้แนวทางกับเอฟซี เพิ่นสิได้ปลดทุกข์ปลดยากเพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ